โอเคครับ สวัสดีกลับมากับ KongDoIT นะครับใน KongDoIT นะครับ ครับผมก็ไม่ได้ทำรีวิวอะไรแบบนี้มานานแล้ว ก็กลับมารีวิว ขนมสักหน่อย อันนี้ครับก็ เป็น Lays รสพริกพ่นไฟ ซึ่งเป็น Lays ที่ X กับ Netflix ครับ Netflix ก็ Stranger Things มีขายที่ 7-Eleven เท่านั้นเนี่ย บอกอยู่ Only at 7-Eleven ซึ่งถ้าเกิดว่าเจอที่อื่นนอกเหนือจาก 7 นี่ฮานะ แล้วก็บางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมผมถึงวาง Lays ไว้บนเก้าอี้นะ เพราะว่าโต๊ะที่หอผมเนี่ยมันเต็มหมดแล้วนั่นเอง นั่นแหละ ครับ คือโต๊ะวางของมันเต็มหมดแล้วไงมันเหลือแค่เก้าอี้อะที่วางได้ ก็เลยวางเก้าอี้เลยแล้วกันนะ ครับก็ นี่ Lays รสพริกพ่นไฟ ครั้งแรกของ Lays X Netflix ด้วย Lays รสพริกพ่นไฟเพิ่มอรรถรสในการรับชม Stranger Things 4 ซีรีส์ชื่อดังจาก Netflix สรุปแล้วมันชื่อ Stranger Things หรือว่าชื่อดังกันแน่วะเนี่ย อันนี้เป็นเปลือกหอยนะ ไม่ใช่มุกครับเป็นเปลือกหอยแล้วเนี่ยครับผมก็ เอาว่าไงเนี่ย โอเค ด้วยรสชาติเผ็ดร้อนคลุกเคล้าด้วยเครื่องเทศจัดจ้าน เผ็ดอร่อยพ่นไฟ พร้อมอัพดีกรีความสนุกลุ้นระทึกทะลุมิติผจญภัยในโลกกลับด้าน ภาพได้ที่เซเว่นเท่านั้น โอเค ก็อย่างที่บอกแหละ ถ้าเจอที่อื่นน่ะ ก็ฮาเลยนะ <laughs> นี่ครับก็แกะซองออกมาเรียบร้อยแล้วครับ ก็เป็นแผ่นเรียบ นี่ กลิ่นนี่พริกเลยอ่ะ กลิ่นพริกเลยอะครับเนี่ย มาเดี๋ยวลองชิมดูก่อน สัมผัสได้ถึงความเผ็ดและความเค็ม ก็มันค่อยๆมาครับ คือแบบ ค่อยๆไต่เต้าไปเรื่อยๆอ่ะจริง มากิน ยิ่งกินนะ มันค่อยเพิ่ม ยิ่งดีกรี เพิ่มดีกรีความเผ็ดเข้าไป แผ่นเรียบ 30 บาท ก็คุ้มอยู่นะ บอกเลยว่า จะพ่นไฟได้เปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ก็คือเผ็ดแน่นอน เอาละ ค่อยๆละค่อยๆครับมันเริ่มมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้ว
A few moments later.
คือนะครับ จะบอกว่า คือนะครับคืออะไรวะ <laughs> คือจะบอกว่า ยิ่งกินไปเรื่อยๆนะครับความเผ็ดมันก็ เพิ่มแบบสะสมเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ บอกเลยว่าคนชอบกินเผ็ดอะแนะนำเลย มันเผ็ดแบบเผ็ดดีจริงๆอะ แต่ถ้าเกิดใครที่กินเผ็ดไม่ได้นะหรือไม่กินเผ็ดนะก็ ไม่แนะนำ แรกๆอ่ะมันยังเค็มอยู่แต่หลังๆอ่ะมันจะเริ่มเผ็ดแล้ว นี่นะครับก็ ครับก็หลังจากที่ลองกินดูหมดหอนะ คือ แรกๆอ่ะมันก็เผ็ดแล้วก็ค่อยๆเพิ่มระดับความเผ็ดมาจนแบบว่า มันถึงจุดที่แบบมันไม่เผ็ดไปกว่านี้แล้วอ่ะ ถ้าให้พูดง่ายคือมันถึงจุดอิ่มตัวของความเผ็ดแล้วอ่ะ สำหรับผมนะถ้าให้คะแนนซองนี้ผมให้สัก ให้สัก ประมาณ 6.5 ถึง 7แล้วกันผมให้ประมาณนี้ คือแต่ความคิดผมนะคือมันก็เผ็ดแหละแต่ ถ้าอยากให้พ่นไฟจริงย้ำนะอันนี้ความคิดส่วนตัวผมนะ คือก็อยากให้มันแบบว่าอยากให้เผ็ดแบบ ซีซาร์ยิ่งกว่านี้อีกอะจริงๆ คืออันนี้มันก็เผ็ดในระดับหนึ่ง เผ็ดแบบว่ามันเผ็ดในระดับหนึ่งแต่ถ้าเผ็ดกว่านี้ได้อันเนี้ยในคลิปผมว่าอันนี้คือแบบพ่นไฟคือของจริงเลย แล้วก็ที่ให้ตรงนี้เพราะว่าด้วยความที่ คือมันก็แบบมันมีความเค็มอยู่แล้วนะซึ่งแน่นอนแล้วว่าไอ้พวกนี้มันก็ต้องเค็มอยู่แล้วนะ จริง มันก็เค็มเค็มเผ็ดเผ็ดคือแต่เผ็ดอะคือแบบที่ให้คะแนนเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันแบบว่ามันไปต่อได้กว่านี้ได้แต่ถามว่าใช้ได้ไหมผมว่ามันก็ได้อยู่ มัน อร่อยไหมถามว่าเรื่องอร่อยไม่อร่อยอันเนี้ยมันแล้วแต่คนด้วยแต่แล้วผมก็คือ มีความเผ็ดในระดับหนึ่ง ก็มันก็ไม่ได้แย่ ทีเดียว มันก็ไม่ได้แย่ทีเดียว แต่ถ้าเกิดเผ็ดได้ก็ยิ่งกว่านี้คือ อันเนี้ยอาจจะเรียกว่าพ่นไฟของจริง เพราะในความคิดผมอ่ะ มันก็เผ็ดไหมมันก็เผ็ด เผ็ดแบบเผ็ดปนเค็มอ่ะ นั่นแหละ ครับอันนี้ก็อันนี้เป็นความคิดของผมนะ ก็ถ้าอยากลองเองก็ไปซื้อได้ที่เซเว่นเลย ซึ่งสปอนก็ไม่ได้จ่าย แต่ก็พูดกันตามจริงอะมันก็ขายที่เซเว่นแหละจริง <laughs> แต่ถ้าเกิดว่าใครแบบเจอขายที่อื่นก็บอกผมได้นะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะขายที่อื่นหรือเปล่านอกจากเซเว่นเนี่ย <laughs> ครับก็ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ